อ่ะเปิดแล้ว มาเกรียนท็อคเดอะซีรีส์ปอนไอ้วะ
อืม หืม
ตามพี่มานะ
อ๋อได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยวหาห้องก่อนหาห้องก่อน ห้องอะไรเดี๋ยววะ อยู่นาการิน่าก่อน
อะไร วินห้อง
เออวินห้อง
อะไร
เดี๋ยวติงวิน
เออ
ไอ้เชี่ยไม่ปิดเสียงกูอ่ะ
ผูกเรื่องเอาไว้ เดี๋ยวจำไง
บิวตั้งไงก็ซ้อมบิวอะไรนักหนาวะ
แล้วปิดเสียงกูอ่ะ
ใครมาฮัลโหล
อะไร ไม่รู้ใครเรียกกูเตะได้ไหมนะ
เฮ้ย
แบน
เตะเลยเตะ
เฮ้ยกูดูก่อน
แม่งเลย
เลยเตะเลยเตะเลยเตะเลย
กูหาแล้ว
ไหน ไม่รู้กูไม่รู้จักไม่ใช่เพื่อนกู
เอ้ย
ไม่เพื่อนกู
ไหนวะ
คนหนึ่งเพื่อนกูคนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนกู
ไหนวะ
ไม่มีเพื่อนใครเลยอ่ะอันนี้ต้องชื่อ
อืม อีกคนนึงไม่ใช่เพื่อนกูอีกคนนึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูโอเค
คนนึงไม่เพื่อนกูแล้วอีกคนนึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูเหมือนกัน
เอา เอา เอาไอ้เชี่ยไม่คนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนกูคนหนึ่งก็เพื่อนกู
โอเคแต่คนหนึ่งใช่เพื่อนกูกูเตะอีกคนหนึ่งออกไป
ไปเลยปั๊บปั๊บอืม
แล้วเพื่อนบิวอะ
มันเป็นเสียง
พี่บิวสไนพี่บิว
เพื่อนกูเหรอ
พี่บิวโดนสไน
แบนแม่งเลย
มันเป็นเสียงวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งปิดเอาแบบเอาแบบด่าห้องอื่นห้องอื่น
ก็กวนตีนอ่ะพวกนั้นอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
<laughs> แม่งยังไม่ถามเลยชาวบ้านก็เลยเตะแล้ว
คนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนกูคนหนึ่งก็ไม่ใช่เพื่อนกู
แม่งพูดยังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาห้องอื่นอ่ะ
บ้าเปล่าพวกนั้นอ่ะ
เดี๋ยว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 ดูเดี๋ยวขอ search มั่วๆในหอก่อนแป๊บนึง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่หาห้องเกียรติไม่ได้เลยว่ะ ไม่มีใครกูรู้จักเนี่ย เฮ้ย เอา เอาเหี้ย ฮัลโหล ไม่ ไม่มีเลยอ่ะ ยังไม่มีใครเกลียดเลยเดี๋ยวหาห้องแท้หนึ่งกดตัด